ลองนึกภาพตามนะครับ เช้าตรู่เลย อากาศยังเย็นๆอยู่ แล้วก็มีกลิ่นหอมๆกลิ่นข้าวเหนียวนึ่งสุกใหม่ๆ ลอยมา ก่อนตะวันจะขึ้นอีกนะ
นึกภาพออกเลยค่ะ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะ ชวนให้นึกถึงชีวิตแบบเรียบง่าย แต่มีความหมายเนาะ
ใช่ครับ วันนี้เราจะชวนกันมาสำรวจบรรยากาศแบบนี้แหละครับ จากเรื่องราวตอนหนึ่ง ชื่อข้าวปุกงา ที่มาจากเรื่องบ่อไร่บ้านฉัน ซึ่งเป็นข้อมูลที่เราได้มา
ค่ะ เรื่องสั้นๆ ตอนนี้เนี่ยแหละค่ะ จะพาเราไปสัมผัสชีวิตชนบท ผ่านอาหารพื้นบ้านชนิดหนึ่ง แล้วก็ความผูกพันระหว่างคนสองวัย คือคุณยายกับหลานสาว
ชื่อข้าวปุกงานี่ฟังดูก็น่าสนใจแล้วนะครับ แหล่งข้อมูลที่เรามีอาจจะสั้นๆนะ แต่ดูเหมือนจะมีอะไรให้เราคุยกันได้เยอะทีเดียว
ใช่ค่ะ
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ จะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน ว่าอาหารที่ดูธรรมดาธรรมดาอย่างข้าวปุกงาเนี่ย มันบอกอะไรเราได้บ้าง เกี่ยวกับวิถีชีวิต ความสัมพันธ์ หรือคุณค่าที่เราอาจจะแบบมองข้ามไป
เราจะมาค่อยๆ แกะรอยความหมายกันนะคะ
ครับผม
แต่ก่อนอื่นเลยอาจจะต้องทำความรู้จักข้าวปุกงากันสักนิดนึงก่อนนะคะ ตามที่ในเรื่องเขาเล่าไว้จะได้เห็นภาพตรงกัน
ได้เลยครับ ถ้าดูจากข้อมูลที่ได้มาข้าวปุกงานี่ก็ทำจากของใกล้ตัวมากๆเลยนะ คือข้าวเหนียว
ค่ะ
ที่สำคัญคือต้องเป็นข้าวเหนียวนึ่งใหม่ ๆ เลย ยังร้อนๆอยู่ แล้วก็ผสมกับงาดำที่คั่วมันแล้วหอม
ใช่ค่ะ ส่วนวิธีทำก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะคะ คุณยายในเรื่องเนี่ยก็จะเอาข้าวเหนียวร้อนๆนั่นแหละค่ะ มาบดหรือบางทีก็อาจจะใช้ตำเอาก็ได้ ให้เนื้อข้าวเหนียวกับงาดำคั่วเนี่ยมันเข้ากันดี
ๆ ครับ
จากนั้นก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆ แบนๆหน่อย เตรียมไว้
อ๋อ แล้วตรงนี้เองที่เด็กผู้หญิงที่ชื่อขวัญข้าว ซึ่งเป็นหลานสาวเนี่ยเข้ามามีบทบาท
ใช่ค่ะ
เธอต้องช่วยยายเอาก้อนข้าวปลูกงาที่ปั้นเสร็จแล้ว มาเสียบไม้เล็กๆ
อืม
เตรียมเอาไปปิ้งบนเตาถ่าน ไฟอ่อนๆ ค่อยๆ พลิกไปมาจนข้างนอกมันเหลืองๆกรอบๆกลิ่นนี้คงจะหอมน่าดูเลยนะครับ นึกภาพตามแล้วหิวเลย
จริงค่ะ ฟังดูเป็นอาหารพื้นบ้านที่เรียบง่ายเนาะใช้ของที่มีอยู่ แต่ว่าเบื้องหลังความง่ายๆเนี่ยแหละค่ะ มันมีเรื่องราวซ่อนอยู่ ซึ่งเป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็คือจะมองให้ลึกกว่าแค่สูตรอาหารหรือว่ามันอร่อยยังไง แต่จะไปดูกันว่าเรื่องราวชีวิตที่มันผูกอยู่กับการทำการขายข้าวปุกงาเนี่ย
ครับ
มันสะท้อนคุณค่าอะไรให้เราได้เรียนรู้บ้าง
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มตามรอยกิจวัตรประจำวันของยายกับหลานคู่นี้กันเลยดีกว่า เหมือนว่าจุดเริ่มต้นเรื่องราวทั้งหมด มันอยู่ในตอนเช้าตรู่ของทุกๆวันเลย
ถูกต้องค่ะ กิจวัตรตรงนี้สำคัญมาก ในเรื่องเล่าว่ายายกับขวัญข้าวต้องตื่นกันตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางเลยนะคะ
อืม
เพื่อมานึ่งข้าว เตรียมของทำข้าวปุกงา
โห ตื่นเช้ามาก
ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจ อาจจะไม่ใช่แค่ขั้นตอนทำอาหารนะคะ แต่มันคือภาพของการทำงานร่วมกันแบบว่า อาจจะเงียบๆแต่เต็มไปด้วยความหมาย ยายก็เป็นคนลงแรงบดข้าวเหนียวร้อนๆ ซึ่งอันนี้น่าจะใช้แรงเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ต้องชำนาญด้วย
ครับ ส่วนขวัญข้าวถึงจะยังเด็กก็มีหน้าที่ของตัวเองไป คือช่วยเสียบไม้ ช่วยดูตอนปิ้งข้าวบนเตา
อืม
การทำงานด้วยกันแบบนี้มันเหมือนสานสัมพันธ์กันไปในตัว โดยต้องพูดอะไรเยอะเลยนะครับ แค่อยู่ข้างๆกัน